ทีมนักแสดงจากพรหมพยศนะครับนำทีมมาโดยพี่ต่อศุภฌาครับผมผู้กำกับละครนะฮะ คุณมิกค์ ทองระย้า เจนนี่-ชยิสรา โอ๊ต ชาคริต วินนี่ ผิวทอง เบนซ์ ชนกนันท์ เฟิร์น เกษรา ข้าวตู พลพจน์พี่จิ๊บ วสุ และคุณม่อนสุรศักดิ์ครับผมเชิญเลยครับเชิญด้านหน้า backdrop เลยนะฮะ มาเลย มาเลยครับพี่ต่อนำทีมเลยมา คือขบวนเราจะช้านิดนึงนะครับเพราะพี่ต่อเนี่ยต้องใช้การเดินที่พลังเยอะนิดนึงพี่ต่อเดินไหวนะฮะเดินกระเพกนะ เชิญเลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับมาถ่ายรูปหน้า backdrop พร้อมกันเลยนะครับพี่ต่ออยู่ตรงกลางเจนนี่กับพี่มิกประกบโอเค มาได้เลยนะครับมาทางนี้ฮะคุณม่อนมาเลยครับมาประกบพี่มิกเลยมาเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาทางนี้หนึ่งท่านครับมาวินนี่มาวินนี่มาวินนี่มา วินนี่ยืนข้างพี่มิกเลยนะครับ part แรกเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อนนะฮะโอเคทุกคนมอง center นะฮะ โอเค มองภาพนิ่งก่อนได้เลยนะครับผม วันนี้มากันครบทีมเลยนะครับสำหรับทีมพรหมพยศนะฮะ ผลงานการผลิตของค่ายมีเดียสตูดิโอนะครับ มองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับโอเคทุกคนเก็บภาพได้เลยนะฮะยิ้มได้เลยใครอยากให้มองกล้องไหนเป็นพิเศษนะครับผม
กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
ส่งสัญญาณได้เลยนะฮะ นี่
ขอบคุณครับ
เจนนี่สวยมากไม่เหมือนในละครนะในละครนะอูกะกัน แก่นเซียวเปรี้ยวซ่ามองกล้องกลางครับทุกคนมองกล้องกลางครับ โอเค ทุกคนโอเคนะครับ part แรกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญทีมนักแสดงนั่งก่อนแต่ว่าเดี๋ยวขอตัวพี่ต่อไว้ครับผมเชิญทีมนักแสดงนั่งได้เลยครับเรามีชื่อนะฮะพี่ต่ออยู่ตรงนี้ก่อนนะไม่ไปไหน